รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างคะในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาและเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นจะมีอะไรบ้างติดตามนะคะ
ท่านผู้ชมคะวัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเป็นอีกวัดหนึ่งที่ทางรายการของเราได้ติดตามการดำเนินกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องซึ่งในแต่ละกิจกรรมล้วนแล้วแต่มุ่งพัฒนาประชาชนชาวพุทธให้เข้าใจเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปปฏิบัติพัฒนาตนเองประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องยังผลให้เกิดความสุขในชีวิตของตนเองและครอบครัว ด้วยความมุ่งมั่นของพระครูโกมุตสิทธิการพิทักษ์เกสโร ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสีพระผู้ที่มีแต่ความเมตตาและเป็นผู้ให้เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นโดยแท้และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาติดตามงานบุญใหญ่ในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภหน้าตักกว้างห้าเมตรสูงเก้าเมตรวาระที่แปดที่กำหนดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นที่กราบสักการะบูชาของมหาชนพุทธบริษัททั้งหลายรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระครูโกมุตสิทธิการพิทักษ์เกสโร ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสีเพื่อรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนับถือพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ต้นมาจนถึงบัดนี้ เราท่านทั้งหลาย มีโอกาสมีโชคมีวาสนาแล้วที่เราได้เกิดมาพบ ศาสนธรรม คือคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ผู้เจริญพระองค์นั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมไว้มากมาย แต่ถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญเรียกว่าที่เราจำได้หมายรู้อันกล่าวไว้สามประการด้วยกันว่าหนึ่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้คนเลิกจากความชั่วได้ สองธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้คนเลิกทำชั่วและทำดีได้ สามธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้คนรู้จักหัดทำใจของตัวเราเองให้หมดจากเครื่องเศร้าหมองอันเกิดแต่ความโลภความโกรธและความหลงเป็นต้น เลิกชั่วได้ทำดีได้สำคัญที่สุดก็คือการทำใจของตัวเราเอง นั่นท่านสาธุชนทั้งหลายคนเราถ้าอยู่เลิกลดละได้สามประการนี้ เลิกทำไม่ดีได้แล้วทำดีได้บ้างบางโอกาสเวลาแล้วก็รู้จักหัดทำใจของตัวเราเองไม่โลภไม่โกรธและไม่หลง ข้อสำคัญความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นแก่ผู้ใด ความวิบัติและหายนะก็จะบังเกิดขึ้นแก่เรา จึงขอใช้เสียงนี้ได้ประกาศเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างพระใหญ่หนึ่งเพื่อเป็นพุทธานุสติสองเพื่อถวายสักการะ พระพุทธเจ้าพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาเพื่อการกราบสักการะบูชาแก่คนทั้งหลายเททองหล่อหลวงพ่อองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภหน้าตักห้าเมตรสูงเก้าเมตรเพื่อประดิษฐานกลางสนามวัดโกมุทพุทธรังสีเพื่อเป็นพุทธานุสติ ได้เททองหล่อไปแล้วในวาระที่เจ็ดเหลืออีกที่แปดที่เก้าได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะดำเนินการ เททองอีกครั้งหนึ่งในวันอัฐมีบูชาหลังจากวันวิสาขบูชาเหลือเจ็ดวัน วันอัฐมีบูชานั้นตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญด้วยอำนาจด้วยวาสนาด้วยอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลขอจงสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสถาพรเจริญมั่นคงด้วยหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวกิจการการงานการเงินและการค้าขายและมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลจงปราศจากอันตรายทั้งปวงอยู่ดีมีสุขด้วยบุญบารมีนี้ จงปราศจากโควิด สิบเก้า โดยทั่วกันขอเจริญพร
ใช้วันหยุดยังมีคุณค่านะคะ และสำหรับพุทธมามกะหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ทำหน้าที่ของพวกเราอย่างสมบูรณ์ค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมเวลาหมดลงแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและการติดตามรับชมย้อนหลังด้วย รัตมณีกังวานไกลกับทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ